ที่เขาไปหลอกว่าจะชดกัน
สบายดีพี่น้อง
หาเห็ดหาหน่อไม้หา
มาพบพอกับ
หา
เจ๊ศรีวันดีค่ะวันนี้ เจ๊ศรีจะมาตัดผมกับพี่เจ้ม่าวค่ะ อานัทบาร์เบอร์ค่ะ ไม่รู้เจ๊อยู่หรือเปล่า
ห้า
อยู่แล้วพี่น้อง
มาเลยในโหลดนี่
เดี๋ยวไว้หันก่อน สบายดีจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่
สบายดีจ้ะ
ไปได้มากินข้าวหรือยัง
ไม่พอฉันก็เห็น
ก็เห็นสิจะเป็นไร เปิดแอร์แล้วปิดประตู โทรหาพี่เจียงกันยังบ่ได้เข้ามาอยู่ไปกินตำ
โอ้ยเพื่อนนั่งสีแบกเพื่อนนั่งสีแบกอัน
นางกำลังจะเปิดแอร์นะคะ
หยาขึ้นสะพานคอ
เดี๋ยวเราจะมาตัดผมทรงอะไรดีนะเอาทรง <laughs> เอาทรงอันสร้างแล้วเป็นยังเนาะคุณพี่
ตายนะ
อ้าวอะไรแอร์ตายเหรอคะ โทรหาคุณพี่เจียงนะก็อาบน้ำแต่งโตยังบ่แล้วอยู่ขอแลซื้อตามห้านอีตาน้อยนั้นโคกนึงเขาก็แบ่งกินน้อยนึงเนี่ยเอาไว้อยู่ในตู้
บอก
ฮะ
เอาคือมีห่านไหมฮะ
เอานางเปิดค่ะ นางเพิ่งเปิด
แม่นจะบอก
ค่ะ
คือมาเปิดอยู่ส่งอยู่เหลือ
<laughs> เห็นได้สาวนางกับอยู่ทรงอยู่ลืมนางกับเอาลงเฟซบุ๊กค่ะ
แต่ที่มีคนไปซื้ออยู่บ่
ประกาศนางประกาศขายทางโทรศัพท์
ฉันไปสอนโทรศัพท์คุยคุยเมื่อกี้
โทรศัพท์เป็นยังคะ
ปุ่มมันแตก
อ่า
มันก็เฮ็ดดีได้เอาซาบาท
ครูมือเนี่ยได้ยินข่าวซาว่า เป็นพี่ป๊อบบ่
โอ้ยแนวมันได้
อีหยังโพดโพอีหยังคือไปได้มาแต่ใส่กระดอกกระเดียแท้ถูกเลขลูก
บ่บอกว่าแตกไปนะย่ำย่ำถือหมู่กันยินดีย่ำบ่ถือหมู่กันเหยียบย่ำบอกพวกแม่
<laughs> ย้ำถือเขากันยินดีปีด่าน้ำแล้วเนาะ
เออเนี่ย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 ย่ำบ่ถือเด้เขาก็เหยียบจะลงอยู่ที่ดิน
มานะ ค่ะแนวมันได้เอื้อย
โอ้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีใครรับรู้เรื่องของฉัน
<laughs> ฉันถูกฉันถูกฉันก็ถูกเองแบบเวลาฉันไม่ถูกฉันก็จ่ายเอง
ทั้งหมดเลย เออ
ไม่มี
แนะนำเลย
ไม่มีใครมาช่วยจ่ายเลย
หมู่กันมีแต่ว่าเป็นห่วงดิ
โอ้ยเนาะ
เป็นห่วงให้รถเป็นห่วงให้สิเต่งนะเป็นหนี้ทุกกับบริจอยจ่ายเขาบ้านกูก็เอาเงินกูมาจ่าย
ค่ะ
นี่แต่ว่า
ยามกูเป็นดีไปเห็นผู้ใดสิมาอั่น
ยามถือเอามาเบียร์มาเบียร์มา
ซอยกูบ่ เออ
เออกินไปรอดล้างหรือเครื่องล้างแต่พวกเขาถือถือมันกับเพศสิบบาทกับประเด็นอีได้อะนำเขา
<laughs> ไปหาเฮาเถือกได้บ่
นี่นี่น้องสาวซาสิให้เธออ่านน้องสาวของอย่าไปว่านู้นฮะ
ค่ะ
มันน่ะซันน่ะเปลี่ยนไปของเนี่ยกูอยากไปอยู่กลุ่มใหม่กูไม่เสียไปกลุ่มเก่าฉันไปกลุ่มเก่าแกเดิมๆเก่าๆกินแต่มากุ้งเหมือนเดิม
<laughs> อยากเปลี่ยนกลุ่มบ่อยากเปลี่ยนกลุ่ม
ไปกลุ่มใหม่เออไปกลุ่มใหม่นี่ปิ้งเอ็นปลาเผาชินดาผู้
ป้าดนางว่า ป้าดนางอยากเลิกคบคบกลุ่มเก่าๆแล้วค่ะคุณพี่น้องค่ะ
ห่วย จำเจจะกับกลุ่มเก่าได้
นางเริ่มสิบ่ได้เว้าน้ำค้นแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยจะให้นางตัดผมให้นะครับพี่น้องค่ะว่าจะจะได้ส่งอะไรส่ง ส่งตามใจสร้างค่ะมื้อนี้
ตรง ตรงหัวโหลน
เนี่ยค่ะ สร้างตัดผมอันดับหนึ่งของบ้านหนองบัวท่านะคะเขตนี้
ของเมืองลาวจ้ะ
ของ <laughs> ของเมืองลาวค่ะก็เว้าผิดขอโทษ
จบมาจากเกต อะไรนะก็
จากประเทศไทยนะคะ
จบมาจาก นิรันดร์รัตนะคะ
ค่ะอยู่แถวไหนคะ
ไม่ใช่กะโหลกกะลาแถวสวรรณเขตนะคะ
<laughs> คุณก็เวลาพูดคุณก็มองกล้องหน่อยสิคะคุณพี่สวยๆแล้วค่ะแนะนำตัวค่ะ
จบมาจาก มาจากโรงเรียนนิรันดร์รัตบางกะปิจ้าไม่ได้มาจากร้านกระเทยสวรรณเขตนะคะ
<laughs> เวลาสิมาตัดผมน้ำเพลินนี่ก็ต้องได้โทรนัดกิ้งกั้งนะคะ
ต้องได้เข้าคิวจ้า ต้องมีคิวด้วยค่ะ
บ่ได้แบบว่าเข้ามาแล้วสิพ่อนางเปิดประตูรับรถบอมแมนค่ะ
เสียใจค่ะ
นางต้องแบบโทรมาโน่นนี่นั่น ถ้าบ่ฉะนั้นก็
ขันฉัน
บ่ได้ตัดค่ะ
ขันฉันบ่ว่างกะสิตำมะฮุงถาแม่งได้ไหมคน ตำมะฮุงเบิดคนมือ
<laughs> ไปสั่งตำบักหุ่งโคกหนึ่งได้แบ่งกินพี่น้องเอ้ยถ้านางน่ะกินบ่เบิด <laughs>
ฉันงามเหมือนจะกลัวฉันเห็นนะฮะ
ค่ะก็สวยนะ
ฉันกินยาอ้วนแหละ
ป้า เดี๋ยว
ยาอะไรเขาว่านี่บักไอ้ล่างมันสิเบิร์ดบักไอ้ล่างมันสิยา
กินยาอ้วนนะบ่
เออนะ
คอยนั่นก็กิน
ยาน้ำดำนะได้เกียงเอาไปได้สองขวดเว้ยเอาไปขวดนึงแบ่งกันคนละขวด
คอยก็บ่ได้อ้วน เศร้ากินละ เดี๋ยวสิทาแป๊บหนึ่งนางสิตัดผมให้นางเตรียมพร้อมซะก่อนนะคะ
โอ้ม
นางว่าบ่ได้เมื่อยค่ะ
ไป
เอ้าเมื่อวานเนี่ยว่าปวดขาก็แค่จะถือเลขบ่ได้เมื่อยนางว่า
ตั้งหลายเจ๊เลยบอกเนาะน้อย
นางก็มีแห้งอัน ตัดผม
รู้เรา
อีเกียงกับว่าถือที่บาทประเทศเลขโต๊ะมาอีกบอกพอดีเบิร์ด
เฮ็ดตัวกับพี่กับผัวเดี๋ยวจะมาด่าผัวกันอยู่
เฮ้ยเจ๊ยังเธอน่ะก็น้อยกับพิษกันมันก็ถือกัน
มันแบบได้ยังก็พี่น้องขอยใครเลยมันมักมันมักฉันมันนั่นนั่นนั่นนี่ขอยเลยอืมหึงหึง
ค่ะโซเลกันเรื่องผิดกัน
มาว่าเน็บแนมบ่
ฮะ
กับลูกกับผัวนาง
มันเป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์
จักมันเนาะ
มันว่าเน็บแนมเนี่ยมันเป็นกระเทย
น้าว่าไม่ข่อยนั่นนั่นนั่นนี่เราบอก
นั่นแหละเขาเอิ้นเน็บแนมเจาะคน
ว่าแชทหากับบ่ตอบมันนั่นก็คือ
คนเฮามากันก็จะเป็นที่ว่าแน่นั่นตั้งแต่ผัวฉันผันมาว่าเน็บแนมฉันนี่ฉันหยุดแล้วได
นั่งค่ะ รอคิวค่ะ ให้นางตัดลูกค้าคนอื่นก่อนแล้วสิตัดคนสุดท้าย
แล้วก็ โทรมา
เออมีแต่ดีเท่านั้นได้เขามาหาข่อยนะเขาสิมาว่าแน่นี่แล้วบ่ต้องโลดหยุด
โทรมาครับ
เฒ่าปานนี้แล้วยังสิมาเน็บแนมกันบ่แม่นแนว
อิตาลีนน่ะมันพอจะแต่งผสมมาซื้อเลขพอลืมมาฝากของลาวใช่เลย
มึงบอกเพื่อนสาบานเนี่ยบ่
ไปเฮ็ดปุ่มน้ำหมึกเล็กมันก็บ่เอาเงินฉันก็เลยเอาประเดิมให้มันเศร้าบาทเมื่อกี้เนี่ย
ปุ่มอ่ะ
ปุ่มมันกดขามมันน่ะเด้มันเฮ็ดคักๆ
เมื่อนี้สิได้อันขอเลขน้ำอาจารย์แล้วมื้อนี้อาจารย์ได้เลขนี้
อาจารย์อาจารย์
นี่
เอาแป้งมา
มา
อาจารย์มาเอา
ทาขาเจมาเอานี่
<laughs> อาจารย์มาเอา
เดี๋ยวเช้าเจ้าถามอาจารย์มาเนี่ย
เราบอกบอกมันจะเสียแป้งทาคาเรา
<laughs> รูปออกมาในรูปขึ้นรูปลง
อืม
ให้ลูกเข้าไปใส่เลย
รูปขึ้นจำจำเด้อ
เราหยันบัด
ต้องลูกเจ้าเด้
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะมึง
ไปเบิ่งร้านนี่เด้อนะออกพรรษา
เอาเอาขี้เถ้าเราเป็นยังลูก
เดี๋ยวจอเมืองร้านนี่
อาจารย์เบิร์นี่นี่นี่แล้วอยู่นี่
ระหว่างรอตัดผมพี่น้อง
จำมาหุ้งมาได้พี่น้อง ปองป้าย
ตำมะฮุ่งนี่กาเลือกกินค่ะ <laughs>
ที่บ้าจงไว้มาบุ
เหลือมาให้พี่ว่าว่าแมนแบ่งเอาจ้าตำมันโคกใหญ่ ก็เลยแบ่งมาให้ไว้ให้คุณพี่ที่แรกว่าสิไปนั่งกินน้ำกันนั่งกับบ่มาจักเถื่อค่ะแต่เสริมงามเสริมสวยเฮ็ดเพจอยู่บ่มาจักเถื่อน้องก็ท่าท่า
นางดัง
หืมว่าบ่ม่วน
มา มา อืม
อากินแซ่บๆกินนั่นก็กินคาทุงนะคะ นางไม่ได้
เพราะว่า
ไม่ใส่จาน
เพราะว่าจานไม่มี
เอานั้นเหรอ
มีอยู่เพียงบนละ
นั่นก็เลยกินคาทุง เดี๋ยวถ่าข่าวคิ้ว นางเอื้อยกำลังตัดผมให้ลูกค้าอยู่ จักสิได้จักสิได้ทรงอีหยัง
ตัวเธอมา ตัวเธอมาก่อน
ทรงตามใจสั่งเออขอยมาก่อนอยู่แต่ว่าขอยให้เขาเจ้าตัดก่อน
และมัน
อืม เป็นอะไร รสชาติ แซ่บบ่คะ
ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> แซ่บอยู่งั้นๆแหละ แสดงว่าบ่อยากเทิงข้อปานใด เขาก็ว่าก็บ่เทิงข้อปานใดค่ะ
บ่อยากเฮ็ด
มันบ่เผ็ด
บ่เฮ็ดก็บ่หัว
เอาที่แรกนะว่าตำเพิ่นน่ะว่าย่านข่อยเผ็ดโอ๊ยฉันกินได้อยู่ว่ะเผ็ดก็ได้ เดี๋ยวจักหน่อยฉันก็จะไปตัดผมอ่ะกินแซ่บๆคุณพี่ม่วนเขาค่ะหญ้านะ <laughs> บ่แม่นสิไปเกี่ยวให้แต่งัวนะคะ เจ้าของก็กินแน่วิตามินหลาย
รสชาติ
<laughs>
ไม่อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราตัดผมแป๊บหนึ่ง
Action
Action อ๋อ หลังจากที่รอคิวมาตั้งหลายชั่วโมงพี่น้อง มาก็ได้ตัดค่ะ
มาคนเดียว
ผู้ชายมาทีหลังนะก็ให้ผู้ชายตัดก่อนค่ะคำว่าผู้ชายต้องมาก่อนเสมอค่ะนางก็รอคิวทัดไปจน
ผู้ชายเนาะ
สิคอยคำ
แค่กระเทยกระซื้อสามแล้วสามอีกว่ะกินตำบักหุ่งมดสามโคกเหรือ
จักสิได้ส่งเอียงก็สิก่อนสิเขามาหานางนี่ก็ โทรหานางแต่เช้าๆนะคะ บ่ได้บ่ได้ติดต่อเขาง่ายๆนะคะพี่เชษ <laughs> ต้องได้จองล่วงหน้ากันยังได้คิวสุดท้ายค่ะเพราะว่าให้ผู้ชายตัดก่อน <laughs> ผู้ชายต้องมาก่อนเสมอ
ฉันเอาผู้ชายก่อนอย่า
คุณพี่จะตัดทรงอะไรให้คะ
แล้วเสียได้ไหนอันนามาคือเก้าวะ
เอาหน้ามาคือเก่าแต่ว่าเอาเอาลองทรงต่ำซื่อๆนี่นะ
เออ
ลองทรงต่ำค่ะ ตัด ง่ายๆค่ะ
รู้เรื่อง
หรือว่าหรือว่าจะเอาทรง ของช่างคะ ตัดง่ายๆแล้วไวๆเขาโทษน้ำแล้ว
เออไผหัวโหลนปืดปาดปืดปาดแล้วก็แล้วโลด
ตัดทรงหยังจังสิคือพี่เชษ
<laughs>
เอาให้มันสีมันเข้ากับหน้าพอดีอะนะ
<laughs> หาทรงยากและสิเข้ากับหนานี่นะ
ร้านมันบ่แม่นเด้อมันทรงปลอม
<laughs> มันหาทรงยากและสิเข้ากับหนาเจ้าของนี่มันบ่อยากค่อยมีทรงสิเข้ากับรูปหนาปานใด
อันนี้เอาขึ้นแล้วเนาะ
จ้า
เอาให้ห้างที่รอบ่หรือเอา
บ่
เอาขึ้นแล้วเนาะ
เรียบๆธรรมดาค่ะ
แบบเรียบๆค่ะ
ค่ะ
เฉพาะแบบพวกผู้หญิงมันนอก
<laughs>
ตัดทรงอะไรก็ได้ที่ให้ร่ำรวยร่ำรวยผู้ชาย
สาธุ ยังไม่ได้ตกถึงท้องเลยพี่ ยังหิวเหมือนเดิม
ต้องต้องไว้จำนวนไง
เราเราบ่ได้ฮู้ว่าเธอมาได้นะแบบว่าเอ้าอีซีนี่เรา
นะ
<laughs> เราลืมเบิ่งเมื่อกี้นี่แล้วก็
เป็นจังใดคุณพี่สบายดีบ่
สบายดีอยู่กรุงเทพโอเคอยู่
จ้า มือใดเนาะเขาสิเปิดด่านมือใดเนาะ
เอื้อยให้อย่างนี้อยู่วะคุณพี่ให้อยากไปอยู่วะ
โอ้ยขั้นสิ้นปีกับเหี่ยวแห้งตายพอดีแล้วเนาะ
โพดโพเนาะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วสงกรานต์ก็บ่ได้เห็นแล้วเนาะ
เห็นแต่ในกล้อง
อ่า
เราน่ะจนซื้อโทรทัศน์น้อยมาเบิ่งอยู่หัวแตกพวกเธอว่าซั่นเขาถาม
<laughs>
นี่โทรทัศน์มีค่าจอส่ำนี้ไปเบิ่งในโทรศัพท์มันบ่สะใจเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ดูพวกผีผี
เอาเธอคือบ่เอาลงแสนที่มันใส่รองเท้าเดี๋ยวมันมันสลบนะอีบอลนะ
บอแล้วมันก็บ่ได้เป็นคลิปเขาก็เอาลง Facebook
เออเธอเอาลงเพจบ่นั่นน่ะ
จักสีออกมาเป็นทรงจังไดค่ะพี่น้องค่ะ
ต้องอีหยังก็เฮ็ดเป็นโลด
ทรงตามใจสร้างสร้างบอกว่า
บ่แม่นหัวสร้างคันอยากตัดแนวใดสักก็ตัดให้โลด
<laughs> สร้างบอกว่าบ่ต้องบอกขึ้นเคียงเลยแม่นนั่งใส่โลดค่ะ กูฮู้กูฮู้นางว่า
กูพูดแล้วบ่ต้องเว้า
<laughs>
อันนี้ไหลทางหน้านะโอเคแล้วบ่เออเวิร์ก
เออบ่ต้องเอาขึ้นกะยาก
เวิร์กแล้วได้
มีแต่แปลงแต่แถวตีนมันกระจก
ตัวเอง
ฮะ ว่า
ไอ้วันขึ้นบ้านใหม่ของไอ้บอลน่ะตัวเองก็ไปดูสิเขาจ้างคณะหมอลำมานั่นน่ะ
มือใด หมอลำกันเองมันน่ะดิ
คณะอุทูลสยองศิลป์นะพี่เชษ
<laughs> อีบอดมันสิขึ้นบ้านใหม่มื้อใด
บอลด่าคณะหมอลำมาอีกเนี่ย
ว่า มันสิขึ้นบ้านใหม่มื้อใดล่ะ
ยังไม่เสร็จเลย ยังบ่ทันได้แล้ว บ้านเจ๊อมราน่ะกำลัง กำลังเร่งอยู่
กำลังเร่งมืออยู่
ใช่
แต่ท่านสงกรานต์เด้อค่ะ
แต่ให้สร้างมาแก้แหละบ้านนางน่ะมันแตกนางว่าสร้างบ่เป็นตะเรื่องนางจมอยู่
สร้างบ้านใดวะบ้านนาขวคือเก่าคือสร้างเวิร์กวะ
สร้างแถวบ้านนางนั่นแหละ แล้วนางกราบ
เจสี
ครับ
ไปลักไก่ยายบอลมาหลายๆเด้อไก่เราหลายโพด
เราเห็นอีกแบบนี้สิ
เป็ดนางกันหลายเป็ดอำมาลานะ
เออเอามาขายซะในที่ฉันซื้อโลแปดสิบหอดเพื่อน
เป็ดนางน่ะคายแล้วก็คายเลี่ยลาดค่ะคายแล้วก็บ่ฟักค่ะ นางจมอยู่คือจะบ่เป็นตาได้ลูกดอกเป็ดนางน่ะก็ได้ มันก็คือเจ้าของอ่ะแล้วเลี้ยงแล้วก็บ่ได้ลูก
เป็ดกระเทยบ่
อ่า ไข่น่ะไข่ไข่ฟักละมือนี่ก็ย่านางก็
ว่าก็ต้มกินตีไข่มันก็ได้
ก็สิประมาณนั่นแหละ
เอาคือจังไดมื้อนี้คือได้มาตัดผมอยู่พี่ผีพักมาบอก
อ่านก็อยากมันอยากแปลงผมนะให้มันนั่นนะแน่มันบ่ได้ตาเทิงแล้ว
สามปีเลยเด้อเนี่ยจังได้มาหาสร้างเลย
บ่ได้คอยเข้ามาหาหญิง
เห็นกันแต่
ทางเราคนน่ะมาตัดผม
เห็นกันแต่ในเพจในไลน์
อ่า ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาหายาง
เพราะว่า เพราะว่านางกับบ่คอยอยู่
เพราะว่านางอ่ะติดติดต่อยากนะคะ สร้างน่ะก็สร้างติดต่อยาก
นี่แหละ อย่าว่าแต่ว่าจะ
โ
ถ้าอยากสิตายก็ต้องมาหอดเพื่อนโลด
<laughs> โทรกับสำไดสำหนึ่งก็นางก็บ่ได้อยากรับนะคะ
โทรมายังบ่โทรมาหาสิแตกอีหยัง
อืม
ถ้าบ่พอก็ไปหาแถวริมแพปลาน่ะนะ
มือดีขึ้นดีคันนางยังนอนอยู่นางก็ให้
เธอน่ะมีงัวจากโตก็เลยนี่นะฉันน่ะสิขายรวยล้นผ้าซะเลยได้
โอ ย ฉันก็มีงวดสามสี่โตนี่แหละพอได้ไว้ไว้ปล่อยยามมันนะ
โอ้ย
พอได้ย่างน้ำลังมันพอได้ปล่อยแล้ว
เด้เนี่ยฉันสิขายบักเดือนนะบ่มีเงินเอาฉันน่ะบ่เอากูขายน้องอีเหลืองโลดแม่กับลูกหมื่นห้า
เออ
ไปเท้าไอ้ห้าวซะหมื่นสี่ลูกมันอะไรโตเจ็ดพันเลยได้ลูกน่ะงามได้ อันนั้นฉันบ่เอากูขายน้องอีเหลืองหมื่นห้ากูขายเงินสดได้กูขายเงินเช็ดได้
ค่ะ
เพราะว่ากูต้องการเงินสดนะคะ
นะคะ
เออ
<laughs> เมียน จักแม่นไผดอกมา
ฮะ
มีเขาเจ้าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ถ่ายคลิปเจเตียงเจมาให้เบิ่งแหน่
ไผ่วะพ่อใหญ่เซ่บ่จัก
แต่ว่าเป็นผู้หญิงบ่
เออ
จะบ่บ่บ่ฮู้บ่เห็นหน้าแต่ว่าคือว่าสิเป็นผู้หญิงนั่นล่ะ
เธอก็บ่ถ่ายเอามาใส่อีก เธอก็เข้าไปเบิ่งติแหละว่าเป็นไผ
ก็ถ่ายแล้ว เขาบ่ได้อันนั้นในของเขามันบ่ได้โชว์หน้าบ่ได้ใส่หูปเด้เขามีแต่เขามาคอมเมนต์ซื่อๆค่ะ
เออ เออคอมเมนต์นั่นน่ะนั่นนี่นะวะ
ดูว่าจะออกมาเป็นทรงยังไงมันจะเข้ากับนางนาฏของดิฉันไหมนะคะ
หนังหน้าอันเลิศๆของหล่อนเนี่ยวะ
ต่อไปก็สิได้โกนหัวแล้วครับแม่พวกเขา <laughs> บวชชีดีไหม skinhead คือบอกว่าเนาะ
นี่
ฮะ
skinhead คือบอกพี่เจเจ
บ่ค่อยได้ยินเลยหยังก็ล่ะ
โอ้ สัญญาณไม่ดีเหรอคะ
นางจะตัด skinhead จ้ะ
skinhead โอเคไหม
แต่ก็เซ็ตต่างบ่วงกับท่าปากเขาว่า
ใส่ตุ้มหูอันใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ
ฉันมีในตุ่มพูเอาวะตุ่มพูหมักเอปเปิล เฮ้ยตุ่มพูหมักสมเคี้ยววะ
ของข่อยกับมียูเจอมาล่าให้
เอาทรงเจพอลล่าติล่ะหน้ามา
เจพอลล่าบอก
ไพ่เจ็บปลา
ก็กับเจ๊อำมาลาไง
เออเออเนาะอีกตัวหนึ่งอ่ะฉันลืม
เอพอลล่านี่
อืม
ฉันลืม
บ่ได้ค่อยไปหาพวกนางเลยอำมาลาก็ได้เมื่อวานนี่ซุมนางพากันไปกินป่า แต่ว่าป่าซุมนางนะซื้อไปแต่บ้านนะป่าก็เป็นป่านี่เด้
กินอยุ่ใส่วันนี้น้อง
อยู่ของ
โอ้ย
ลงไปกินป่าของแต่ว่าซื้อป่าอยู่โคกไปกินปิ้งป่าบัด
กระบาบพอดี
แมนอยู่เป็นจะแซ่บอยู่เมื่อวานเห็นปลาบักหลายตัวเนาะ
นางซื้อลงแต่บ้านนะคะ
เนาะ
ซื้อไปที่บ้านนะคะ ไปกินปลาคล้องหักซื้อไปที่บ้านค่ะ
ชุมนางไปค่ำแล้วมันไปหาซื้อปลามันก็บ่ได้ติ
ต้องไปกินในหาดมันต้องมีแบบพักกระโดนกระเดะอยู่เด้ท่านนายอยากไปนั่นน่ะได้
แมน
แล้วก็ผ้าขีดศอกขีดซ้ายห่อแล้วก็จ้ำแจวน้ำพักแจวกระเดะซึ่งแล้วก็มีเสียต้อยไปสลงมือแดงลงไปกรุงเทพป่าบ่ลง
เอาคันตาส้มได้ทั้งได้ได้เบิร์ดได้น่ะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีได้น่ะ
เหรอผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดียังไม่ได้สักสักลายเลย <laughs> ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีแต่ยังไม่ได้เลย
ปลาปลาปากซองปลาไปสื่อคนละคนไป
ฮะยังก็
ซื้ออะไร
ปักซองไปปักซอง
มันจากกวาอยู่ได้ปากซองหลายหลาย
สวยอยังบอกพี่น้อง
เลิศจ้ะ
คือผู้ชายขึ้นกว่าเก่าแม่นบอก
มา อาทิตย์เธอเธอลงไปเลยแบบนี้นะเขากับคอมเมนต์เข้ามามันบอก
อ่า
เออ
ยังไม่ได้ลง
มันแบบว่าจ้าพวกยูทูบยูทูบเบอร์ทูบี้
โอ้ ยนี่ก็ยังไม่ทันได้ทำ
เธอเห็นคนละซ่องหมดเรื่องเป็นลงซองอีบอก
ช่องหนูนี่แหละค่ะสี่วันดีนะคะ
เออซีวันดีกับมีซ่องเลยเด้อ
ค่ะ
ตัวเอง
นางทำเองแต่ไม่รู้มันจะเป็นยังไงมันผ่านแล้ว
ตัวเอง
นะ
คนละช่องกับพวกอีบอลนะเนี่ย
อะไรนะ
ช่องเขาเนี่ยช่องสีวันดีเขาเปิดช่องใหม่แล้ว
ฝากติดตามด้วยนะพี่เช
ฝากติดตามด้วยช่องอีบอลก็ไม่เกี่ยวกัน
อุ้ยพี่
อ๋อ
เก้านาทีแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แวะเข้าไปชมดู
สีวันด
ชื่อเป็นีภาษาไทยใช่ไหม
ช่องน้องใหม่
วันดีใช่ไหม
ภาษาไทยหรือภาษาลาว
ช่องน้องใหม่ ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยจ้ะสีวันดีน้องใหม่บอก
บอซีวันดีซื่อๆค่ะ
ตัวเองก็เข้าไปดูสีวันดี
เดี๋ยวจะได้กด เดี๋ยวจะได้กดถึงใจแต่แต่ยังบ่ได้อัปโหลดลง YouTube แมันบอก
ลงแล้วผ่านแล้ว
อ๋อคลิปคลิปนี้ยังไม่ได้ลงค่ะวันนี้ยังไม่ได้ลง
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปลงตอนเย็น
อ๋อ
ใกล้แล้วบอกคุณพี่
แล้วแล้วจ้ะ
แล้วเนาะ
ยังมากมายดิ
จังสี่แหละพี่นางเอ้ยขัดตาให้น้องให้นุ่มนะคะ
เอาอย่างดีมากมายปุ๊บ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 เลยกับพ่อเลย
เอาพอแล้วค่ะ ค่ะนางเฮ็ดพอแล้วค่ะขันผู้ชายนั่นรูปอยู่หันแหละบ่ได้อยากเผา คำว่าผู้ชายต้องมาก่อน
ก็หนาวบ่ต้องแล้วโอเคแล้วล่ะพ่อแล้ว
บอกนะบ่ตอง
แล้ว
ลงมา
ลง
เอาเป็นว่าเซฟแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง
หนามันก็งามอยู่
รอบ่ครับ รอบ่ผมรอ
อุ้ยหนาคือเนียนแต่ในกล่อง
ก็โอเคเลยนะคะพี่น้อง สำนีละค่ะตัดผมแล้วแล้วก็
บ๊ายบาย
สิแดมลาพาจาก
เจอกันที่เพป่า
ค่ะ อันนี้ อ่าอานัทบาร์เบอร์นะคะ อ่าร้านของนางกับอยู่ที่บ้านหนองบัวทาค่ะ
อยู่แถวเยือกๆประสาแค้นทำงาน
<laughs> ฝากกดติดตามนะในเด้อค่ะสีวันดีนะคะ มากมากบ่มากจังไดกับคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะค่ะ
สบายดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สบายดี